ขาอ่อนนะคะ แล้วเราเคยอยู่ด้วยกันมา
นายสำหรับตัวนายเองฟังเส้นสุดท้ายที่คุยกับพี่เคลลี่อะอะไรทำให้ตัดสินใจว่าแบบโอเค
ที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้
เรารับรู้ปัญหาของเรามาอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ได้มีการตกลงกัน ว่าเราถอยออกมาคนละก้าวดีกว่า เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีมา ถอยออกมาจาก การที่ว่าเราเป็นสามีภรรยากัน มาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์เราก็ยังอยู่ต่อไปไม่ขาดอะค่ะ
จากคำที่บอกว่า อยากจะขอถอยออกมาก่อนที่จะมองหน้ากันไม่ติดคือหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลยจริงๆเหรอที่ทำให้เราต้องเลิกกันครั้งนี้
มันเป็นปัญหาที่มีมาเรื่อยๆค่ะ มีมาตลอด
ยังก่อนนั้น
ปัญหาหลักคือเรื่องอะไรอะคะเรื่องอายุเรื่องทัศนคติหรือเรื่องอะไร
จริงๆเรื่อง ช่วงว่างระหว่างวัยอะช่วงอายุมีส่วนด้วยค่ะ แล้ว ก็ในเรื่องของความคิดทัศนคติการใช้ชีวิต ของเราก็คือเรา โตมาต่างครอบครัว การ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทำให้เราได้เรียนรู้กันนะคะ
แต่หลายคนมองว่าเอาแล้วอย่างที่ผ่านมาตอนที่คบกันเรา ไม่ได้มองอะไรถึงจุดนั้นบ้างเลยเหรอฮะ
ตอนที่เป็นแฟนกันจริงๆเราก็มองแต่ในเรื่องของความรักเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงแต่พอมาเรามาเป็นสามีภรรยากันเนี่ย เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน24ชั่วโมงมันจะมีบางจุดที่ เราไม่เข้าใจกันใช้ชีวิตไม่ตรงกันค่ะ
พยายามปรับกันมากน้อยแค่ไหนอะคะในจุดที่ไม่ตรงกัน
พยายามปรับมาอยู่ตลอดค่ะ เราปรับกันทั้งคู่
แต่ ก็สุดท้ายแล้วตัดสินใจที่จะ เลือกทางออกนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นายคิดว่าจะศึกษาให้มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยแต่งหรือว่าจะยังไงดีถ้าย้อนกลับไปได้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะค่ะ เราก็เป็นเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ดีกว่าค่ะ
คิดว่าตัวเองเลือกดี
เพราะว่าเราทำกันดีที่สุดแล้วไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยแต่เสียใจที่แบบวันนี้แบบไม่มีเราอยู่ด้วยกันแล้ว
จริงๆก่อนที่จะตัดสินใจมาถึงจุดเนี้ยค่ะได้มีการปรึกษาครอบครัวยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ปรึกษาค่ะปรึกษาครอบครัวตลอดคุณแม่ก็ให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่ก็คือตอนแรกเขาก็สอนให้เราอดทนใช่ไหมแต่พอสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเรา ค่ะ
เรามีไปร้องไห้อะไรกับคุณแม่ตลอดนะฮะ
มีค่ะทั้งนายทั้งพี่เคลลี่เลยทั้งคู่เลยคุณแม่ก็รักพี่เคลลี่เหมือนลูกของตัวเองอะค่ะ
เออ
สภาพจิตใจณตอนนี้นะคะน้องนายเราเข้มแข็งได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ถามถึงสภาพจิตใจคือ ก็เสียใจอยู่แต่ว่า โอเคขึ้นในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็ต้องบอกตามที่บอกว่านายโชคดีที่นายมีครอบครัวที่ดี มีผู้ใหญ่เข้าใจ มีเพื่อนๆที่คอยอยู่เคียงข้าง ทำให้แบบ เรารู้สึกโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่ง
นายค่ะเรื่องลูกนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องเลิกกันในครั้งนี้หรือเปล่าเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนเห็นทั้งสองคนพยายามที่จะมีน้องกันมาตลอด
ไม่มีส่วนค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนายก็พูดแล้วว่าพอแต่งงานแล้วนายอยากมีลูกเลย ค่ะ
เรื่องของมือที่สามเนาะขออนุญาต
ค่ะ
นายอยากจะ
ชี้แจงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหม
อธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างอย่างกับ
ที่เราไปคอมเมนต์ของพี่เต้เต็มไปหมดเลยอะค่ะแล้วรูปหัวใจ
อ่า บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดไปแล้ว
อย่าง เรื่องมือที่สามคือทั้งนายทั้งพี่เคลลี่ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนและในเรื่องของ ที่เข้าไปกดไลค์พี่เต้วิศรัตน์คือเราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเรารู้จักกันมา10 กว่าปีแล้ว ค่ะแล้วเรา follow กัน นายก็กดไลค์ทุกคนและนายก็เป็นคนที่ชอบคอมเมนต์หัวใจกับทุกคนทั้งเพื่อนชายทั้งเพื่อนหญิง เป็นแบบนี้มาตลอดค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้พี่เคลลี่เขาได้ถามไหมครับว่าเกี่ยวกับการคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับพี่เต้อะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเขารู้แต่แรกใช่ไหมครับว่ารู้จักกันมาตั้งแต่แรกแล้ว
คิดว่ารู้จักค่ะ
ในส่วนของ
อีกเรื่อง เห็นเคลลี่เองก็มีข่าวกับพี่แคทริยา
เคลลี่
ค่ะ
เราพอจะทราบเรื่องนี้ไหมคะอืม
เราก็เห็นข่าวไหม
ในเห็นข่าวแล้วค่ะ พี่เขาถ่ายละครด้วยกันค่ะแล้วเขาก็สนิทกัน
แล้วส่วนตัวเราล่ะคะมันมีเรามีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ ไม่ค่ะก็หนูก็เชื่อตามที่พี่เขาบอกตั้งแต่แรกก็คือว่าเขาถ่ายละครด้วยกันแล้วเขาก็สนิทกันค่ะ
อันนี้เคยมีการได้ถามเคลลี่เรื่องนี้บ้างไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่มีค่ะ
แต่เหมือน
ก็คือเรายืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเนาะ
ไม่มีค่ะ
จริงๆเรื่องนี้คู่เราเชื่อใจกันยังไงนะแบบหมายถึงว่าเรื่องความเชื่อใจของคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ที่ผ่านมาเราเชื่อใจกันมาตลอดพี่เคลลี่ไม่เคยทำอะไรให้นายรู้สึกว่าไม่เชื่อใจ ค่ะ และถ้าเลิกกันก็คือไม่ใช่เรื่องของเพราะเรื่องของมือที่สามแน่นอนเป็นเรื่องของเราสองคนมากกว่า
อืม
แล้วอย่างเรื่องเรือนหออะค่ะตอนนี้ได้มีจะต้องมีทำอะไรจัดการอะไรยังไงกับบ้านหลังนี้ไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายกับครอบครัวอยู่แล้ว แล้วพอพี่เคลลี่แต่งงานเข้ามาที่บ้านนาย เขาได้ต่อเติมในส่วนของห้องฟิตเนส ห้องนั้นไว้ค่ะ
เราจะแบ่งกันยังไงครับแบบหมายถึงว่าสินสมรสทรัพย์สินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
คือมีในส่วนตรงนี้ไหม
มัน มันมีไหมที่จะต้องเคลียร์กันในเรื่องของทรัพย์สินต่าง
ไม่มีค่ะเพราะเราไม่ได้จดทะเบียนกันด้วย
อืม
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าพี่เคลลี่มอบทั้งหมดให้นายเลยอันนี้คือถูกต้องใช่ไหมคะ
มอบอะไรอะคะ
มอบทรัพย์สินเงินอะไร
ๆที่เขา renovate ไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อเป็นห้องฟิตเนสของพี่เคลลี่เขาอันนั้นใช่ค่ะเขาเครื่องฟิตเนสก็ยังอยู่ที่บ้านนายอยู่คือของของพี่เคลลี่เนี่ยเขายังขนไปไม่หมดค่ะยังไงเอาไปไม่หมด ยังมีบางส่วนที่เหลืออยู่
คือจริงๆนะตอนนี้ก็คือไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรที่เราต้องเคลียร์กันใช่ไหมฮะเรื่องเงินเงินทองทองไม่เกี่ยวเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
อย่างด้วยเรื่องระยะเวลาค่ะตอนแรกคิดไหมคะว่าเราจะออกมาพูดเรื่องนี้หรือว่าจะปล่อยให้มัน
อย่างเรื่อง
เงียบไป
เงียบไป
จริงๆ พอแบบว่าพอเราแบบพูดเนี่ยมันเหมือนแบบการที่แบบว่าเราพูดเนี่ยมันจะยิ่งแบบเหมือนตอกย้ำความรู้สึกของเราอะเหมือนแผลเราก็ยังแบบไม่ได้หายดี
จริงๆไม่ได้ อย่างเรื่องข้าวของของเคลลี่อะค่ะที่ตอนนี้ยังเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนในบ้าน
ไม่มากค่ะเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ
กับการที่
พอได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกับความรู้สึกเราไงบ้างคะน้องนาย
มีผลค่ะเพราะเราก็ยังรู้สึกอยู่ค่ะเราก็ยังมีความรักอยู่ เหมือนเราเข้าไปแล้วอะเราก็เจอแบบ ของของเขาเจอแบบของของเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็สะเทือนใจ
เราเห็นภาพเก่า
ใช่เห็นภาพเก่า
ยังเรียกว่ามันเป็นความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ไหมคะ
ๆยังอยู่ค่ะ
อืม
ยังอยู่ตลอด
อืม
ๆหลังจากที่มันมีข่าวออกมาได้คุยกับพี่เคลลี่ไหมฮะว่า
ได้มี
ส่วนใหญ่พี่เคลลี่คุยกับคุณแม่ค่ะ
อืม
แต่ก็มีคุยกันบ้าง
ถ้าวันนี้เขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
อยากบอกพี่เคลลี่ว่าขอบคุณ สำหรับ5 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่ดูแลหนูขอบคุณที่มาเป็น ความรักของหนู หนูก็อยากให้พี่เคลลี่อ่ะดูแลสุขภาพแล้วก็อย่านอนดึก แล้วก็อยากจะบอกว่าน้องคนนี้ยังเป็นครอบครัวของพี่เสมอครอบครัวของหนูเป็นครอบครัวของพี่เสมอค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังรู้สึกดีต่อกันเป็นห่วงเป็นใยกันอย่างเงี้ยค่ะอนาคตเป็นไปได้ไหมน้องนายว่าแบบ
ค่ะ
อาจจะกลับมา
กลับมาจูนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
กันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นายก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ต้อง หยุดเป็นเรื่องของอนาคตด้วย
จริงๆตอนนี้เราสามารถเจอเคลลี่ได้ไหมคะพบปะเจอหน้าได้ไหม
เจอได้ค่ะ ได้ค่ะปกติค่ะ
อืม ยอมไหมยอมไหม
แล้วแต่
ขออนุญาตถามนะคะอย่างกรณีนี้คือก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง คู่เรา คือคู่ที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ สำหรับเรื่องนี้
สำหรับเรื่องนี้ คิดว่าที่ผ่านมาคือเราพยายามปรับจูนกัน อยู่แล้วแล้วก็เหมือน เราอาจจะมันมีปัญหาในช่วงนั้นพอดีด้วย
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นคู่เรานั่นแหละใช่ไหมคะ
เลิกเงียบไหมก็ เราค่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ปรับความเข้าใจกันอย่างนี้เหรอคะ
อ่า
เราค่อยๆปรับความเข้าใจกันอยู่ตลอดนะคะ
อืม
สภาพจิตใจตอนนี้มันมีผลกับการทำงานของน้องนายยังไงบ้างอะคะเพราะทุกวันนี้ก็ยังต้องทำงานทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรายังไงเราไหวไหม
เราก็ ไหวค่ะก็พยายามจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวมากับเรื่องงาน ค่ะ
เห็นบอกว่า move on เรื่องชีวิตแต่ว่าไม่
ใช่ค่ะ
move on เรื่องความ
ค่ะ
ยังไม่พร้อมเปิดเรื่องความรักใช่ไหมคะ
ยังไม่พร้อมค่ะยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นคือคิดในเรื่องของ การใช้ชีวิตต่อไป โฟกัสที่เรื่องงานเรื่องโฟกัสในเรื่องของธุรกิจครอบครัวค่ะ
นายหลังจากอันเนี้ยมันทำให้ทัศนคติเรื่องชีวิตคู่ความรักเราเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
ตอนนี้ ความรัก
เปลี่ยนนะคะ
อืม
คิดว่าชีวิตคู่เนี่ยความรักอย่างเดียวไม่พอค่ะ
แล้วมันต้องอะไรมาเพิ่มฮะ
ต้องมีอะไรเพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ต้องมีอีกหลายอย่างที่เพิ่มเติมค่ะ
ความเข้าใจ
ความเข้าใจค่ะความคิด เห็นที่ตรงกัน
ถ้าความรักครั้งต่อไปนี่คือเราจะ ถ้ามองไปถึงอนาคตจะมองถึงเรื่องอายุเรื่องวัยเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะน้องนาย
ให้กำลังใจตัวเอง ส่วนใหญ่คนรอบข้างอะให้กำลังใจ บอกเราว่ามีครอบครัวที่ดีค่ะมีผู้ใหญ่ที่เข้าใจ แล้วก็มีเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างๆ คือเป็นกำลังใจให้แบบว่าคอย support เราอะทำให้เราแบบรู้สึกโอเคขึ้นมากๆเลย ค่ะ
ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เราในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นายที่คอย support ทั้งนายกับพี่เคลลี่ ขอบคุณมากๆก็คืออ่าน เกือบทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องนาย
เดี๋ยวแม่ยืนอินเสิร์ต
แต่ยืนอินเสิร์ตนะ